บริเวณพื้นที่ป่าอ่าวอ้ายยอ เป็นพื้นที่ราบรายล้อมด้วยภูเขา พื้นที่เป็นป่าดิบชื้นที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ ประกอบด้วยพันไม้น้อยใหญ่จำนวนมาก มีความหลากหลายทางชีวภาพ ประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบป่าชุมชนอ่าวอ้ายยอ ได้ร่วมมือกันอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้มาช้านาน ด้วยมนต์เสน่ห์แหล่งวิถีชีวิตของชาวบ้าน กับการห่วงแหนทรัพยากรธรรมชาติ อนุรักษ์ผืนป่าให้รอดพ้นจากการถูกทำลาย จนกลายมาเป็นป่าชุมชนที่มีผืนป่าขนาดใหญ่ อันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ และพืชสมุนไพรที่สำคัญจนถึงปัจจุบัน เมื่อก่อน ป่าถูกรุกรานจากคนภายนอก ชาวบ้านทั้งชายหญิง ต่างลุกขึ้นสู้และปกป้องผืนป่าอย่างกล้าหาญ แม้จะถูกข่มขู่เอาชีวิตก็ไม่ย่อท้อ ป่าชุมชนอ่าวอ้ายยอเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคของชาวบ้าน ที่อาศัยในพื้นที่ใกล้เคียง และที่อยู่ห่างไกลออกไป ชุมชนบ้านถ้ำตลอด ต่างมีความตระหนักเห็นถึงความสำคัญของป่าชุมชน ว่าป่าไม้เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธาร ชุมชนไม่สามารถอยู่ได้หากขาดน้ำและป่าไม้ ต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ป่ากับชุมชนต้องเดินไปพร้อมกัน ป่าชุมชนอ่าวอ้ายยอ ตัวอย่างของการจัดการป่าอย่างมีส่วนร่วมของพันธมิตรทุกภาคส่วน เป็นบทพิสูจน์การทำงานด้วยหัวใจ คนรักป่าอย่างแท้จริง